อะไรลูก อะไร มึงอะไรอ่ะจะให้ทำอะไร ให้เล่นบอลเหรอ ให้ทำอะไร อะไรอ๋อให้เล่นบอล อ๋อให้เล่นบอลนะเหรอ อะไร อืมอืม นี่เหรอ อืม ให้ทำอะไรลูก ลูกให้ทำอะไรอ่ะบอล อะไรลูก อยากเล่นเหรอ อะไร อะไรอ่ะ อะไรอะลูก อะไร ฝ่ายลุย อะไรลูก อืม โอเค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 เดี๋ยวเล่นด้วยอาจารย์จ้าจ้าจ้า อ่ะ โอเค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 เดี๋ยวเล่นด้วยอาจารย์จ้าจ้าจ้า อ่ะ